สวัสดีทักทายมายังผู้เล่นครับเกม World of Airports และผู้ที่ชื่นชอบเครื่องบินทุกคนเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินปรักและที่สำคัญครับ ยินดีต้อนรับสู่สนามบินปรักละกันครับ ขอบคุณคำถามครับที่ฝากถามมาบอกว่า แนะนำเอาวิธี ของสายการบินแต่ละสนามบินหน่อย รวมไปถึงที่ฝากถามมาครับบอกว่า แนะนำในเรื่องของการซื้อเครื่องบินของสายการบินไทยหน่อยเพิ่นว่าได้ ไม่แน่ใจว่าผู้เล่นแต่ละ คนครับเล่นอยู่สนามบินไหน ในกรณีถ้าเราเล่นอยู่สนามบินปรักครับ ถ้าเราอยากจะซื้อสายการบินแต่ละสายการบินชื่นชอบสายการบินไหนก็สามารถซื้อได้ครับไปที่สัญญาครับ ตรงแท็บข้อมูลด้านล่างครับ ไปที่แตะไปที่สัญญาครับ ไปที่ สัญญาแผนที่โลกครับ แตะไป หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับในสัญญาแผนที่โลก ตอนนี้อยู่สนามบินปรักครับอ่าในกรณีผู้เล่น เล่นอยู่สนามบินปรักก็จะประมาณนี้ ถ้ามันเป็นหอควบคุมสีฟ้าแสดงว่ามันจะอยู่ในโหมดเกมครับ ตอนที่มันเป็นสีน้ำเงินตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นสนามบินปรักครับ ในกรณีอยากจะซื้อสายการบินอย่างเช่น สายการบินไทยครับ ไปหาแมปแผนที่ของประเทศไทยครับ ซึ่ง ประเทศไทยจะมีอยู่ สอง สนามบิน จะมีสุวรรณภูมิกับภูเก็ตครับ ไปที่การบินไทยอของสนามบินกรุงเทพก่อนครับ มันก็จะโชว์แบบนี้ โค้ดสนามบินจะเป็น บี เค เค ครับ ให้ไปที่ตรงแสดงข้อมูลครับ ซึ่งประเทศไทยครับจะมีอยู่ สองสายการบินไทยแอร์เอ็กกับไทยแอร์เวย์ครับ ถ้าต้องการถ้าชอบสายการบินไทยครับ แตะไปที่ให้มันแสดงข้อมูลครับ ซึ่งจะเป็นสัญญาระหว่างประเทศครับที่จะ นำมาบินลงที่สนามบิน พี อาร์ จี ครับ ระหว่างสนามบินปรักกับ สุวรรณภูมิครับ แตะไปที่ข้อมูลครับ มันก็จะโชว์รายละเอียดตรงนี้ครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง ซึ่งแต่ละรุ่นครับมูลค่ามันก็จะต่างกันด้วย และที่สำคัญครับ ซึ่งผู้เล่นบางคนเนี่ย เฮ้ยทำไมมีเหรียญเงินบวกกับเหรียญเขียวด้วย ซึ่งผู้เล่น คือ ผู้เล่นยังไม่ถึง สามดาวครับ ถ้าสามดาวนี่มันจะเป็นระหว่างประเทศเราจะไม่ต้องเสีย เหรียญเงินเพิ่มบวกกับมูลค่าของเครื่องบินแต่ละลำครับ ดูตรงไหนครับว่าได้สามดาวตรงที่เลเวลครับว่า ตรงสามดาวครับ ซึ่งแต่ละสนามบินเนี่ยมันมันจะต่างกันมันจะให้เหรียญที่แตกต่างกันครับ แต่ถ้าผู้เล่น นั้นอยู่สามดาวสำหรับสนามบินปรักเลเวลที่สามสิบห้าครับ จะได้สัญญาระหว่างประเทศครับ สามารถซื้อโดยไม่ต้องเสียเหรียญ เงินเพิ่มนั่นเอง ในกรณีชอบสายการบินอื่นก็แตะไปที่สนามบินอื่นครับ อย่างเช่น สายการบินเวียดนาม โฮจิมินห์กรุงฮานอยครับ ก็มีอยู่สายการบินเดียวประมาณมีมีอยู่สายการบินเดียว ส่วนไทเปครับไทเป ไต้หวัน ก็สามารถแตะแตะดูได้ครับว่ามีกี่สายการบิน มีทั้ง อี วี Air Starlux ก็แตะแตะไปดูครับ มันจะมีมูลค่าตามนี้เลย และที่สำคัญครับ ยังไงก็ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปที่ ได้นำเสนอให้กับผู้ที่ฝากถามข้อมูลมาครับ ขอบคุณครับ